เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในการกันอย่างว่า อี พี ที่ ห้าสิบสอง กันแล้วนะ ก็ในส่วนของ อี พี ในวันนี้เนี่ยผมได้นำเกมที่น้องๆนะครับได้ขอกันมาเนาะผมก็เออพยายามจะไล่ลำดับให้หลายๆคนอยู่นะซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมก็ลืมแคปหน้าจอไว้ ซึ่งคนนี้ผมก็ได้แคปไว้นะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะหามาให้เนาะซึ่งตัวเกมในวันนี้เนี่ยผมพูดเลยว่าค่อนข้างที่สนุกแล้วก็น่าจะคุ้นชินกับใครหลายๆคนที่เคยเล่นเกม PlayStation ทู นะครับ ซึ่งอ่ะ มันเป็นเกมที่แบบเขาเรียกว่าไง เราเป็นเด็กที่แบบเกเรในโรงเรียนนะครับ ซึ่งไอเกมของ พี เอส ทู เนี่ยชื่อว่า Bully นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ หลายคนน่าจะเคยเล่นกันบ้างแหละนะครับ ผมด้วยเหมือนกัน นะ <laughs> ครับ แต่ในส่วนของเกมในวันนี้จะมีชื่อว่า Class เอ่อไม่ใช่ Last Last Word นะครับ Academy นะ ซึ่งก็อ่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่าทำมาคล้ายคลึงกับเกม พี เอส ทู เลยนะ หรืออาจจะแบบแทบจะเหมือนกันเลยก็ได้ เหมือนกันยันตัวละครนะครับ <laughs> ก็เออ นี่ลองไปดูนะ ซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้ แปด คะแนนนะครับ ซึ่งในส่วนของเกมเนี่ยอาจจะเป็นแบบแนวๆแบบเด็กที่แบบเกเรนิดนึงในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนของเรานะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตัวเราคนนี้เนี่ยมันคือแบบเรียนที่ไหนไม่เคยได้เลยนะครับ ก็นะครับ ทีนี้ได้มาเรียนที่โรงเรียนนี้เราจะต้องทำอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะผ่านชั้นเรียนไปให้ได้ คือแบบแม่งแทบจะแบบเหมือนของเกม พี เอส ทู เลยนะ แต่ในส่วนของเกมในของหัวข้อวันนี้ก็คือแบบอ่ามีฉากอย่างว่านะ เออ ก็เนาะ อันนี้ไม่เป็นรายการเกมอย่างว่าถูกไหมล่ะ <laughs> นะครับ ก็ในส่วนรายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะ เออ นะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องภาพครับ ภาพผมให้แปดเหมือนกันนะ คือภาพเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ คือมันเป็น สอง ดี แบบ อ่า สอง ดี ซี จี นะ ซึ่งก็อ่ามีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆด้วย ไม่ใช่แบบ สอง ดี นิ่งๆเลยไม่ใช่นะ เออ นะครับ ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบ มีอรรถรสไปอีกแบบนึงนะครับ อันนี้หลายๆคนก็บอกขอเกม สอง ดี มาให้นะครับ ก็จัดมาให้แล้ว ภาพก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลย และที่สำคัญเนี่ยไฟล์ไม่ได้ใหญ่นะครับ ไฟล์มีขนาดอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าๆเมกะไบต์นะครับ ซึ่งก็อ่าพูดมันแบบเลขกลมๆก็มันครึ่งกิกนะครับ โอเคไหมเนาะ ก็น่าจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ต่อมาด้านเรื่องเสียงกันบ้างครับ เสียงนี้ผมให้ห้านะครับ คือเสียงเนี่ยถ้าไม่มีอะไรมากนะ มีเสียงประกอบเอฟเฟกต์ทั่วไปนะครับ แบบทั่วๆไปเลยนะ ที่มันควรจะมีนะครับ อันนี้ก็ขอข้ามไปนะ ไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ ต่อมาด้าน gameplay ครับ ด้าน gameplay เนี่ยผมให้หกนะครับ คืออ่าตัวเกมนี้ก็มีการเล่นที่แบบอ่าไม่ได้แปลกใหม่หรืออะไรต่างๆสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีการเล่นแบบทั่วๆไปนะ แต่ว่าอ่าในส่วนคำตรงคำตอบอะไรก็เลือกง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ อันนี้ให้ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะครับ ระบบภายในก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากอะไรนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ต่อมาเล่นการท้าทายกันบ้างครับ การท้าทายผมให้เจ็ดนะ คือการท้าทายของเราเนี่ยคือเราต้องอ่าต้องผ่าน เขาเรียกว่าไง ต้อง เราต้อง เออแบบ เขาเรียกว่าต้องเรียนให้ผ่านให้ได้ในในโรงเรียนนี้นะครับ เพราะมีจุดประสงค์หนึ่งหนึ่งของของตัวเราอยู่นะ อันนี้ผมจะไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ spoil เนาะ <laughs> เออนะครับ อันนี้ทุกคนลองไปเล่นอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องนะ ทุกคนจะได้รู้นะครับว่าเออตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรแล้วก็อ่าต้องต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้แม่งวุ่นมากเลยนะครับ <laughs> ตัวเราเนี่ย แล้วก็ต้องเจอกับอ่าหลากหลายคนนะ โดยในส่วนของอาอาจารย์เราเองรวมถึงเพื่อนในชั้นเรียนของเราเองนะครับ ซึ่งก็วุ่นวายมากๆเลย อันนี้ให้ทุกคนลองไปเล่นกันดูเลยนะนะครับ ในส่วนของเกมในส่วนคะแนนรวมของเกมนี้ผมให้ที่แปดนะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ อี พี ที่ห้าสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ อี พี ห้าสิบสามนะ เดี๋ยวผมจะลงแบบต่อเนื่องกันเลยนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ลาไปก่อน ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับ